สวัสดีครับพี่น้องไฝทองแฟนเพจ พี่น้องมื้อนี้หมู่หลาเล่นอยู่บ้านหม้อ ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม งานฉลองพัดยศหลวงปู่นะครับ มื้อนี้เฮาได้มาสมโภชในงานให้เพิ่นนะครับผม บัดนี้มื้อนี้หมู่หลามาเล่นท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติพี่น้อง
หมอลำกับธรรมชาติ
แม่น บรรยากาศธรรมชาติอีหลีพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวไปไสก็สำบายตาสำบายใจ
อยากพ้อจังซี่ซุมื้อเนาะหล่าเนาะ
แม่นแม่ แบบว่าหม่องจอดรถที่บ่แออัดแม่พี่น้อง อันนี้
หม่องอยู่หม่องเซาก็บ่แออัด
ถืกใจมากๆ เนาะแม่เนาะ
จ้า
วันนี้สิให้อีแม่ไฝพาไปชมบรรยากาศรอบๆ งานพี่น้อง พี่น้องหลาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามหลานำแน่เด้อพี่น้อง
จ้า
เพจท่านรองหลับในครับ
ท่านรองหลับในแฟนเพจ แม่นครับ ท่านรองหลับในเสียงวิหค เดี๋ยวแม่ไฝจะพาไปเบิ่งบรรยากาศเด้อบาดนี้ <coughs> แลงแล้วนี่เต็นท์น้องอ๊ะอายนะคะ อันนี้ได้ปะ ได้บ่
พ่ออ้วนจะพาไป
อ๋อ
มา
เดี๋ยว
เออ นั่นล่ะ อีแม่พาไป
จ้า จะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหน้างานค่ะ ช่วงแลงๆ ตะเว็นกำลังสิตกดินค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ บ้านศิลปินแต่ละหลังแต่ละหลัง โอ้ย พุ้นๆ เขาเจ้าอาบน้ำสาก็มี เขาเจ้าลงอาบน้ำสา เต็นท์อีหล่าอ๊ะอาย เห็นบ่เนี่ย หลังใหญ่ๆ แดงๆ นั่นค่ะ พุ้นบอสก็ยิ้มยำๆ อยู่พี้ค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อนค่ะ โอ้ย สถานที่กว้างคักเด้อพี่น้อง สถานที่กว้างมากเลย บ้านหม้อ อำเภอเมืองมหาสารคามนะคะ บ้านหม้อ ตำบลขวาวค่ะ แต่ชื่อวัดนี่แม่ไฝจำชื่อวัดบ่ได้นะคะ เป็นงานฉลองพัดยศ งานฉลองพัดยศนะคะ เวทีเด่นตระหง่านมากเลย เพราะว่าเวทีอยู่ที่สูงค่ะ เวทีอยู่ที่สูงนะคะ โดดเด่นมากๆ เลย วันนี้วันที่ 10 ธันวา พรุ่งนี้หยุด 1 วันนะคะ พรุ่งนี้หยุด 12 ก็หยุดนะคะ พักแรมอยู่บ้านป๋าอ้วนนะคะ แล้วก็วันที่ 13 เราแสดงที่งานข้าวหอมมะลิโลก อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 14 แสดงอยู่ที่งานงิ้ว อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ตามคิวงานเดือนธันวาคมของเฮา ก็สิมีว่างบ้างเล็กน้อยนะคะ เล่นไปนำหยุดไปนำก็ดีคือกันล่ะ ต่างพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตะเว็นกำลังสิตกดินค่ะ บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีดี อยู่ข้างวัดนะคะ ที่เห็นเป็นศาลาหลังสีขาวๆ นั่นก็คือวัดนะคะพี่น้อง นี่อันนี้ร้านค้าอยู่ในงานค่ะร้านค้าอยู่ในงานก็จะมีเครื่องดื่มนะคะมีเครื่องดื่มมีของขบเคี้ยวมีแนวอยู่ในกินมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะ เนี่ยพี่น้องเพิ่นกำลังทยอยมาปูสาดจองสถานที่แล้ว สถานที่มื้อนี้ดีดี กว้างกว้าง ร้านยำร้านปลาหมึกสดย่างร้านน้ำ แตะแต้ FC พี่น้องกำลังทยอยมาเบิ่งสถานที่นะคะกำลังทยอยมา ทยอยมาปูเสื่อมาจองเสื่อนะคะ เข้าประตูนี้นะคะอย่าอ้อมมานี้นะถ้าอ้อมนี่ไกลมาก แม่ไปแม่อ้อมไปนู่นเป็นกิโลเลยนี่ต้องไปฝั่งทางนี้ ต้องไปทางซ้ายมือประตูจะอยู่ใกล้แล้วห้องน้ำอยู่สุดกำแพงฝั่งทางโน้น ครับพี่น้องครับสถานที่กว้างกว้าง คุณพ่ออันนี้งานเก็บบัตรอยู่บ่ค่ะ งานเก็บบัตรเท่าไหร่ค่ะ บัตรละ100บัตรละ100เด้อพี่น้องเด้อบัตรการกุศล100นะคะ เมื่อคืนนี่120มื้อนี้100แต่ละมือบ่คือกันแล้วแต่เจ้าภาพนะคะเจ้าภาพเพิ่นจ้างมาแล้วเพิ่นก็มาเก็บบัตรเนาะค่ะ นี่ค่ะวัด มาเบิ่งอาหารการกินของขายในงานบัดนี้พี่น้อง มีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้ร้านส้มตำ ร้านส้มตำอยู่ใกล้ๆประตูขายตั๋วเลยค่ะนี่อู้ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ ตำกุ้งสดตำทะเลตำป่าตำซั่วส้มตำมีลูกชิ้นด้วยนะคะ มีลูกชิ้นด้วย โอ้ยร้านกาแฟมาแล้วตัวนี้ บ่ย่างไปดอกค่ะเนาะพี่น้อง อันนี้ผลไม้ ขายดิบขายดีนะจ๊ะป๊าดฝรั่งแช่อิ่ม
โอ้แซ่บ
ฝรั่งแช่อิ่มกับแซ่บตาใดนั่นล่ะจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยเนาะไอ้เนาะ นี่ถ้าใครจะเข้าประตูโขงวัดต้องมาฝั่งทางซ้ายมือนะจ๊ะ สวัสดีจ้าพี่กบ ได้อะไรกิน
ได้ก๋วยเตี๋ยวโรงทานครับ
จ้า
มาทันสุดท้ายพอดี
โอ้จ้าสวัสดีจ้า พุ่นแม่ไฟหลงยางไปทางนี่ค่ะทั้งปวดท้อง ยางไปทางนี่ค่ะบ่มีประตูค่ะโอ้ย เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูบรรยากาศก่อนนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งหมอลำนำกันค่ะ พี่น้องมหาสารคาม พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล พี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ บ่ไกลจากร้อยเอ็ดเด้นี่ มื้ออื่นก็สิแล่นผ่านหน้าบ้านแม่ไฝเด้อค่ะ รถน่ะ มื้ออื่นรถทุกคันต้องแล่นผ่านหน้าบ้านแม่ไฝเลย แต่แม่ไฝก็ต้องเข้าไปสถานที่อันไปซ้อมลำซะก่อนนะคะ เพิ่นสิมีซ้อมลำเรื่องต่อกลอนเรื่องใหม่ อันนี้เป็นบูธของเครื่องดื่มโอที สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเบิ่งหมอลำก็อย่าลืมแวะมาซะก่อนเด้อค่ะ เครื่องดื่มโอทีเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่ร่างกายบ่กระปรี้กระเปร่าง่วงเหงาหาวนอนค่ะ เพิ่นมีรถแลกแจกแถมมากมายเลยค่ะ จ้า แม่มาตาบ้านใดค่ะ อีแม่มาตาบ้านใด บ้านแมด ติ อันนี้มันอยู่ใกล้ถนนใหญ่บ่แม่ ใกล้บ้านขวาวบ่ ห่างจากบ้านขวาวจักโลบ้านนี่ บ้านขวาวอยู่ติดถนนใหญ่แม่ ตำบลเฮานี่แม่ ทางพี้ติ ปกติ
ไปออกบ้านติ้วก็ได้
อ๋อ
อยู่บ้านขวาวแต่
บ่ มีพี่น้องอยู่หั่น พี่น้องอยู่หั่นหลาย พี่น้องอยู่บ้านขวาวหลาย บ้านขวาวอยู่ติดถนนใหญ่นั่นแม่ เลาะสารคาม
บ้านไหนนี่ อยู่ไส
บ้านอยู่สาราร้อยเอ็ด
บ้านอยู่ร้อยเอ็ด
จ้า
ทางร้อยเอ็ดมืออยู่
แม่น คันเฮามา
กับแม่น
โอ้ จ้า ป๊าด อีแม่มาใส่สูทสีจูดจาดดีเถอะแม่ มาฉูดฉาดเถอะ อีแม่มาตาบ้านใดค่ะ ป๊าด ชุดแม่ ตาสะออนแท้เบิ่งดู อยู่ในเมืองสารคามติแม่ เดี๋ยวลูกสิ เดี๋ยวจะฟ้าว เบิ่งดูค่ะพี่น้องค่ะ ยามนี้เขาเจ้าพักผ่อน เพิ่นนอนแม่ค่ะ ยายไฝค่ะ ยายไฝ <laughs> ยายไฝ เบิ่งตาสะออนบ่ค่ะ ยามนี้ศิลปินเพิ่นนอน เพิ่นลำสอดแจ้งแล้วเพิ่นนอนแหมค่ะ คันแลงๆ รอช่วงตะเว็นตกดินแล้ว หลัง 6 โมงเพิ่นตื่นอาบน้ำอาบท่าแล้ว ไปหามันจั่งงาม
ว่ามันสิบ่มีหม่องปูแล้ว
จ้า ฟ้าวมาเด้อพี่น้อง อีแม่ละว่าเดี๋ยวสิบ่มีหม่องปู ว่าซั่น อีแม่บ้านแมดละว่า
ครับอันนั้น
เออ
คนเป็นตาฮักมักเลาะ บ่ที่บ่มีหม่องปูแล้วอะ
เออ คนเป็นตาฮักมักเลาะ
จ้า ปูไว้แล้วนี่
เออ โอ้ นั่นติสาดแม่ตินี่
ปูนำเพิ่นนี่ล่ะ
อ๋อ
ปูสาดไว้แล้ว
มาดามแนนซี่ บ้านเชียงเหียน เออ บ้านเชียงเหียน อยู่ติดถนนใหญ่เด้อล่ะ
จ้า ติดกัน
เออ บ้านเสียงเหียน
บอกเพื่อนฟ้าวมา
แม่มานั่งถ่าแต่เดี๋ยวนี้เป็นยังไง
จ้า ป๊าดให้ตะเวนตกดินก่อนค่อยมานั่งท่า
นกพงศกรออกจากทุ่ม
กระเดิกเติบอยู่แม่หัวหน้าเนาะตลกเล่นแล้วพุ่นล่ะตลกแล้วกะอ้าอาย
อาอายมาบ่นี่อาอายมาบ่
กะมาตอนนอบ่มาจังใด บ่มาจังใด
มาลำบ้านหมอบ้านหมอใกล้บ้านแม่นี่ล่ะ
ป้าทำมามานั่งอยู่นี่สิบ่ได้แหงนเบิ่งไฟสูง
ยับเข้าไปอีก
นี่
ยับเข้าไปอีกมันบ่เห็นหน้าชัดยับเข้าไป เข้ามาก่อนหมู่เฮาจะมานั่งไกลปานนี้พุ่นพุ่นรอสันแลๆพุ่นเข้าไปอีก
มันสิบ่เสียงแฮงปานหยัง
บ่แห้งบ่แห้งอยู่กลางมันบ่ดังแห้งปานนั้นมันอยู่ไกลโพดมันบ่เห็นความรอ เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้จบไปก่อนเด้ออย่าลืมเด้อค่ะบ้านหม้อบ้านหม้อบ้านหม้อตำบลขวาว อำเภอเมืองมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันเมื่อแลงค่ะ